พระคุณพ่อยิ่งใหญ่หาใครเทียบ ใครจะเปรียบเทียบพ่อฉันนั้นไม่ได้ พ่อของฉันเหมือนเทวาบนฟ้าไกล ที่ได้ให้ทุกสิ่งอย่างทางชีวา ยามที่ลูกนั้นงอแงหรือร้องไห้ พ่อรีบเข้ามาปลอบใจไม่เหนื่อยล้า แม้พ่อเพิ่งทำงานหนักตรากตรำมา หายอ่อนล้าเมื่อเห็นหน้าลูกน้อยเอย รักของพ่อยิ่งใหญ่ เหนือสิ่งใดในโลกหล้า ลูกขอตั้งมั่นให้สัญญา กตัญญูต่อบิดา ทุกชาติไป